อยู่การเมืองได้กอดเกี่ยวเดี๋ยวหาหยังปานไฟจี ตกฮอดปีพุทธยันตีวัฒนธรรมจำจนจีอันนี้เว้นไปประธรรมเอ้ย อมรล้ำจังแม่นดนดีใดทางวงการจนเขาเอิ้นว่าเจ้าแม่ ล้ำพุทธประวัติออกเผยแพง ฟังก่อนสองนอต่อเรื่องยาเครื่องทอน อีแม่ยายเอ้ยอย่าเครื่องทอน อีแม่ยายตาที่แน่นนาง นัว นอแฟนหมอลำเอ้ย
สดเสื้อนะครับผู้นำทีมงาน